सौ सत्तर back to zero.
Fail fail हो गया। नेक्स्ट।
มาว่ากันต่อด้วยเรื่อง twelve Fail นะครับ หรือชัยชนะของคนขี้แพ้ เป็นหนึ่งในหนังอินเดียที่เอาจริงผมไปเจอรีวิวมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะสนุกเหมือนที่เขาว่ากันหรือเปล่า เกินคาดมากๆครับเรื่องนี้ เป็นอีกเรื่องที่ผมดูหลังจากเรื่องมหาราชาที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่ง สนุกนะครับ หนังน่ะจะเป็นในเวของคนสู้ชีวิตนะครับ ปากกัดตีนถีบเนาะ ก็เป็นเรื่องราวของมาโนชนะครับ หรือมาโนชผมไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะ ก็เป็น เด็กอินเดียที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับ ที่พยายามดิ้นรนจะเข้ามาสอบเป็นข้าราชการตำรวจ หรือว่าข้าราชการขั้นสูงกว่าตำรวจนะครับ ที่จะเข้ามาควบคุมดูแลพฤติกรรมของตำรวจในพื้นที่ที่เขาอยู่นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังรีวิวนะครับ แล้วก็สปอยเกี่ยวกับเรื่อง ชัยชนะของคนขี้แพ้หรือ twelve fail กันต่อนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรีวิวกันเนี่ย ก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันจะมีการหยิบยกเนื้อหาแล้วก็ประเด็นบางอย่างในเรื่องเนี่ยมาเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะครับ ก็ไปดูมาก่อนใน Netflix เนาะ แล้วค่อยๆกลับมาฟังสปอยนะครับ ส่วนถ้าใครคิดว่าโอโอเค ฟังสปอยได้แล้วก็พร้อมที่จะฟังก็มาเริ่มกันเลยครับ โอเค โอเค ประเด็นที่หนึ่งที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือ คือเรื่องนี้เนี่ยสร้างมาจากเรื่องจริง คือพอผมรู้แล้วเนี่ยผมยิ่งโคตรอินไปอีกนะครับ คือมันเป็นเรื่องราวที่สร้างมาจากเรื่องจริงของคุณมาโนชกุมาชามานะครับ ซึ่งเป็นคนอินเดียนั่นแหละ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดเกี่ยวกับเขาก่อนที่เขาเนี่ยจะสอบติดเข้ามาเป็นข้าราชการชั้นสูงนั่นเองครับ ส่วนเรื่องราวระหว่างทางเนี่ยมันดีมากๆนะครับ ก็เขาก็เป็น เป็นลูกคนจนคนหนึ่งใช้คำนี้นะครับ อยู่ในพื้นที่ห่างไกลอยู่ต่างเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอจะเข้ามาเป็นข้าราชการเนี่ยมันก็ต้องใช้ ความสามารถเยอะมาก แล้วก็การแข่งขันสูงมากครับ โอเค นั่นคือประเด็นแรกที่ผมจะพูดถึงเนาะ ประเด็นที่สองเนี่ยผมจะพูดถึงวัฒนธรรมการโกงครับ คือในอินเดีย จากหนังเรื่องนี้เนาะ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือในต่างเมืองหรือว่าพื้นที่ห่างไกลเนี่ย การโกงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆ เหมือนโรงเรียนที่มาโนชไปเรียนเนี่ย ทั้งโรงเรียนเนี่ยร่วมกันโกงเลยนะครับ เด็กก็คือจดโพยข้อสอบเข้าไปในห้องสอบได้อย่างปกติเลย แถมอา อาจารย์เนี่ยเขียนคุณครูเนี่ยเขียนบนกระดานให้เลยนะครับ คำตอบอะไรยังไง ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อ่ะเรียกได้ว่า แปลกใหม่ดี คือไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นนะครับ อ่ามาประเด็นที่สามครับ การคอร์รัปชันจากเจ้าหน้าที่รัฐ อันนี้ผมว่าไม่ได้มีแค่ในอินเดียนะ ในไทยก็มีนะครับ เอาจริงๆมันมีอยู่ทั่วโลกอะครับ แต่ว่ามันโจ่งแจ้งเกินไปเนาะ มันในอินเดียเนี่ยมีแบบจับคนเข้าคุกไถเงิน คือจะเอาเงินอย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นที่มาที่ให้คุณมาโนชเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้ บ้านที่เขาอยู่เนี่ย ดีขึ้นไม่ให้มีการโกงเกิดขึ้นนะครับ จนมาสู่ประเด็นที่สี่นะครับเขาก็มาเจอท่านดุชยันนั่นเอง ท่านดุชยันเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นสูงที่มีความซื่อสัตย์สุจริตสูงมากๆนะครับ ซึ่งท่านดุชยันนี่แหละเป็นผู้ปลุก passion ในตัวมาโนชนะครับ มาโนชบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยจะเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์เหมือนท่านดุชยันให้ได้ ก็เป็นแรง passion หนึ่งที่ทำให้มาโนชลุกขึ้นมาสู้นะครับ โอเค มาสู่ประเด็นที่ห้านะครับ การเข้ารับราชการในอินเดีย โดยเฉพาะการสอบ ยู พี เอส ซี เนี่ย การแข่งขันในอินเดียก็คือสูงมากๆนะครับ จากที่ได้ยินในเรื่องก็คือจำนวนผู้เข้าสอบเนี่ยมากกว่า สองแสน คน จะเหลือเพียงแค่ สามสิบ คนเท่านั้นนะครับที่สมหวัง ก็คือ ถ้าใครที่สอบแล้วไม่ติดเนี่ย ก็คือต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นมันเป็นตำแหน่งที่ เอ่อจะมันมันเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิเศษทางรัฐบาลอินเดียครับ ที่จะคอยตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีนึง ก็คือมีตำแหน่งสูงกว่ามากๆ คนที่อยากจะเข้าไปเป็นเนี่ยก็จะมีหลายแบบ มีทั้งแบบที่อยากเข้าไปอ่ะมันโกงง่ายกว่า มันได้เงินเยอะกว่าหลายเท่านู่นนี่นั่น ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ มาโนชของเราเนี่ยอยากเข้าไปเป็นตรงนั้น เพราะว่าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนที่เขาอยู่นั่นเองครับ โอเค มาสู่ประเด็นที่หกครับ ความหวังของครอบครัว ผมเข้าใจคำนี้มากๆเลยนะครับ การเป็นความหวังของครอบครัวนี้มันมันเหนื่อยนะ เราต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเราต้องเรียนให้เก่ง ไม่ใช่แค่ว่าเราต้องหาเงินให้ได้ แต่เราต้องแบกรับ ทั้งบ้านนะครับ คือถ้าเราล้ม ถ้าเราพลาดนะครับ ก็คือพลาดด้วยกันทั้งหมด และเรื่องนี้สอนเราอย่างนั้นแบบ ชัดเจนมากนะครับ ก็คือ มาโนชเนี่ย ผิดพลาดตั้งแต่วันแรกที่จะเดินทางเข้าไป เ, เรียนพิเศษเพื่อที่จะสอบเป็นข้าราชการแล้วนะครับ ก็คือเขาเนี่ยโดนขโมยตังค์ทั้งหมดที่ย่าของเขามอบให้ตั้งแต่อยู่บนรถแล้วทำให้เขาเนี่ยไม่มีที่ไปนะครับ จนไปเจอเพื่อนก็คือ Pre Time นะครับ Pre Time เนี่ยก็เลยอ่ะจ่ายค่าข้าวให้แล้วก็ลากมาโนชเนี่ยไปเดลีด้วย ไม่ใช่สิมาโนชเนี่ยขอไปด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีที่ไปแล้วนะครับ มาโนชพอไปถึงเดลีก็พบเจอกับการแข่งขันที่สูงมากๆ ชาวอินเดียนับหมื่นนับแสนนะครับ ที่พยายามที่จะเข้ามาสอบแล้วก็แข่งขันให้ได้ในตำแหน่งที่เขากำลังจะสอบนี้ก็คือการสอบ ยู พี เอส ซี นั่นเองนะครับ ก็เป็นการต่อสู้ที่เขาเริ่มท้อตั้งแต่วันแรกที่ไปถึงนะครับ แต่ก็ กลับขึ้นมาได้ด้วยการ ตั้งใจแล้วก็ passion ของครอบครัวที่แบกมากับไหล่ของเขาเองนะครับ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยพยายามหนักกว่าคนอื่น เขาก็มีการแบบไปทำงานด้วยนะครับทำงานเริ่มแรกเนี่ยไปทำงานในห้องสมุดเนาะมีการทำความสะอาดห้องสมุดมีห้องให้พักด้วยนะครับเขาก็เก็บเศษกระดาษอะไรขายก็ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยเพื่อที่จะเตรียมตัวสอบ เนาะ ก็เรียกได้ว่ามาจากศูนย์จริงๆอ่ะแล้วก็แบบมาสู้ด้วยตัวเองครับ โอเค ประเด็นที่แปดเนี่ยผมอยากพูดถึงความแตกต่างระหว่างคนที่สู้ด้วย passion และคนที่ทำเพราะหน้าที่เลยครับ ก็คือมนุษย์เนี่ยเขามาด้วย passion ที่แรงกล้ามากๆว่าเขาจะเป็นข้าราชการชั้นสูงให้ได้เขาอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเขาอยาก ทลายกำแพง ทุจริตในชุมชนของเขานะครับ และอีกคนนึงก็คือเพื่อนเขานี่แหละที่มากับเขานี่แหละพริทานนี่แหละ ที่ทำไปเพราะหน้าที่นั่นเองนะครับเพราะพ่อเขาเนี่ยให้มาสอบนะจะได้โกงง่ายขึ้นจะได้หาเงินง่ายขึ้นนู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าพอเขาไม่มี passion แล้วเนี่ยการสอบของเขาเนี่ยก็ผ่านยากคือแทบจะไม่ผ่านเลยวันๆเราแต่เมากินเหล้าเมายาก็ว่ากันไปนะครับก็เลยทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างสองคนนี้ได้ชัดเจนมาก โอเคมาประเด็นที่เก้าผมยังไม่จบเรื่องการสอบ ยู พี เอส ซี นะครับคือการสอบ ยู พี เอส ซี ในเรื่องเนี่ย ผมคิดว่าปัจจุบันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะการสอบเนี่ยจะแบ่งเป็นสามรอบครับ รอบขั้นต้นเนี่ยจะเป็นแบบปรนัยสองร้อยข้อซึ่งมาโน่เนี่ยสอบผ่านได้แบบฉลุยเลยนะครับพอมารอบชั้นสูงเป็นแบบอัตนัยเนี่ยมันต้องเป็นการเขียนแบบจำกัดเวลาครับ คือจะมีหัวข้อที่กำหนดให้แล้วก็ต้องเขียนให้ทันภายในเวลาที่กำหนดซึ่งมาโนชทำไม่ทันแน่ๆถ้าเขายังมัวแต่ทำงานส่งให้ครอบครัวของเขาแล้วก็เอาเวลามาเขียนหนังสือแบบ น้อยนิดมากๆที่เขามีนะครับจนทำให้นะครับ การสอบของเขาเนี่ย เฟลไปหลายครั้งจนมาถึงครั้งสุดท้ายคือครั้งที่สี่ครับ ก็คือถ้าครบโควต้าครั้งที่สี่แล้วไม่ผ่านเนี่ยนั่นหมายถึงอนาคตเส้นสาย ในอนาคตในเส้นทางการเป็นข้าราชการชั้นสูงเนี่ยก็จะจบลงอย่างสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นครั้งสุดท้ายของมาโนชเลยสำคัญมากๆแต่ในความสำคัญนั้นเขาก็ต้องดูแลเลี้ยงดูครอบครัวของเขาไปด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงประเด็นที่สิบนะครับคือกลุ่มคนที่สู้ด้วยตัวเอง ทำทุกอย่างเพื่อความฝันและครอบครัว หนึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งที่ชื่อเกาลีครับคือเกาลีเนี่ย เขาสอบปีที่หกแล้วซึ่งเขามาจากอีกชนชั้นหนึ่งนะครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยสอบได้มากกว่าสี่รอบก็คือหกรอบ การสอบรอบที่หกของเขา เขาไม่ติดครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาผลักดันรุ่นต่อไปเนี่ยให้สอบติด และคนที่เขามองเห็นว่ามีแววที่จะไปต่อได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือมาโนชครับ เขาก็เลยพยายาม support มาโนชทุกทาง มาต่อที่ประเด็นที่สิบเอ็ดครับ ความรักคือพลัง ผมเชื่อในคำนี้นะ เพราะพอเรารักใครจริงๆแล้วเนี่ย เราจะดึงพลังทั้งหมดที่เรามีนะมาลุยนะครับ มาทำทุกอย่างให้ครอบครัว พ่อแม่ หรือแม้แต่ย่า หรือแม้แต่แฟนของเราเนี่ย ให้เขามีความสุขแล้วก็สบายที่สุด ผมเข้าใจข้อนี้มากๆ และคำพูดที่มาโนชบอกว่าจะพลิกแผ่นดินแล้วก็ทำให้มันสำเร็จเนี่ย ผมขนลุกมากๆ เพราะว่าผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีมากๆว่าเราเราต้องทำให้ดีที่สุดอะคือเรามีคนที่เรารักอะเรามีครอบครัวที่รอเราอยู่อะเรามีแฟนเราที่รอเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะมัวเล่นๆไม่ได้นะครับ อันนี้คือผมอินมากๆ จนมาสู่ประเด็นที่สิบสองครับ เป็นสิ่งที่ผมประทับใจในตัวละครนี้มากๆก็คือ เนื้อตัวของมาโนชเนี่ยจะเปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นแบบเปรอะเปื้อนแบบอ่ะเนื้อตัวมอมแมมนะครับ แต่ใบหน้าของเขาเนี่ยจะเปื้อนไปด้วยไปด้วยรอยยิ้ม คือเขาจะยิ้มแย้มตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม เขาจะยิ้มสู้ แล้วเขาก็คิดแล้วก็บอกกับตัวเองตลอดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ถึงวันของเราเอง เดี๋ยวมันก็จะเป็นไปได้เอง ซึ่งผมชอบคำพูดนี้มากๆ จนมาถึงประเด็นที่สิบสามครับ เป็นประเด็นที่ผมอินนะครับ แล้วก็ชอบประเด็นนี้ โอ๊ยพูดแล้วจะพูดแล้วจะร้องไห้นะครับ ประเด็นที่สิบสามเนี่ยก็คือเป็นคำพูดของเกาหลีที่พูดนะครับว่าแค่เราสักคนทำได้เนี่ยเราทั้งฝูงก็ทำได้ด้วยกัน เราชนะด้วยกันนะครับ คือเกาหลีเนี่ยพยายามที่จะช่วยมาโนชนะครับ เพื่อที่จะให้เขาสอบได้ เพราะว่ามันมันด่านสุดท้ายแล้ว แล้วก็จะไปสัมภาษณ์แล้วนะครับ เกาหลีเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับ ให้มาโนชเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับ คือเขาก็จะทำหน้าที่แบบดูแลส่งเสียบ้านให้ ส่วนมาโนชเนี่ยอ่านหนังสือเอาให้ได้เอาให้ติด ส่วนเรื่องครอบครัวไม่ต้องห่วงประมาณนี้ครับ คือคือมึงได้พวกกูก็ได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับ เป็นการแชร์ เป็นการเชียร์กลุ่มที่ผมผมอินมากๆ คือ คือมันมันมันคือความภาคภูมิใจร่วมกันนะครับ เกาหลีที่ไปต่อไม่ได้แล้วส่งต่อความหวังให้กับมาโนชอย่างเงี้ยครับเขามาโนชเนี่ยก็เลยได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเกาหลี แล้วก็อ่านหนังสือ train ตัวเองซ้อมอ่านหนังสือแล้วก็ฝึกตัวเองอย่างหนัก เพื่อที่จะไปสอบให้ผ่านขั้นสูงนะครับ เพื่อที่จะไปต่อรอบสัมภาษณ์ต่อไป ก็นั่นแหละครับเป็นเป็นฉากที่ผมชอบมากๆ เป็นฉากที่ผมชอบมากๆ แล้วก็อินอินมากๆเลยนะครับ ที่มีคนเข้าใจความหวังความฝัน แล้วก็ผลักดันเราขนาดนั้นนะครับ โอเค แล้วก็มาประเด็นที่ สิบสี่ ผมยังอยู่ที่เกาหลีนะครับ ผมประทับใจตัวละครนี้มาก เกาหลีเนี่ยชื่อเขาเอ้ยชื่อโทษทีครับ ซื้อชุดกากีไว้ นานแล้วนะครับ เพื่อที่เขาเนี่ยจะใส่ชุดนี้กลับไปที่หมู่บ้านของเขา แต่ด้วยความที่เขาเนี่ย หมดสิทธิ์ แล้วนะครับ เพราะว่าครบหกครั้งแล้วเนี่ยเขาก็เลยมอบชุดกากีที่ซื้อไว้เนี่ยให้กับมาโนชครับ แล้วก็มาโนชเนี่ยก็ได้ใส่ชุดกากีที่เขาซื้อไว้ ก็นั่นเป็นนัยยะที่ที่แฝงเอาไว้ว่าทั้งทีมหรือว่าทั้งฝูงเราเนี่ยเราทำได้แล้วนะ เราชนะได้แล้ว มีคนทำได้แล้วนะครับ คือก็ยังน้ำตาไหลกับฉากนี้อยู่ในตอนท้ายนะครับ แล้วก็ ประโยคนี้เป็นประโยคที่ผมแบบอยากเอามาพูดตอนท้ายเนาะ เป็นประเด็นที่สิบห้า ประเด็นที่มาโนชเนี่ยพูดมัดใจกรรมการนะครับ คือเขาก็พูดไปเยอะอยู่แหละ แต่ว่ามันมีประโยคนึงที่ผมฟังแล้วผมทัดใจมากๆ ก็คือเขาบอกว่า ถ้าผมเนี่ยเป็นดวงอาทิตย์ส่องสว่างให้โลกนี้ไม่ได้ ผมก็ขอเป็นแค่โคมไฟส่องสว่างให้กับท้องถนนก็ยังดี คืออย่างน้อยๆอ่ะก็ยังเป็นแสงสว่างบนท้องถนนให้คนได้มาพักพิง เหมือนตอนที่เขาอ่านหนังสือแล้วไฟดับในบ้าน เขาก็วิ่งมาอ่านหนังสือใต้โคมไฟ ผมอินมากๆ <laughs> โอ้ย โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวหลังจากที่ได้ดูเรื่อง twelve Fail หรือว่าชัยชนะของคนขี้แพ้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้ใน Netflix นะครับ หนังดีมากๆ ผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยแบบ เอาคะแนนไปเลยถ้าจะดีขนาดนี้ผมอินมากจบดีด้วยนะครับ โอเค ก็ถ้าหากชอบการรีวิวของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันต่อคลิปหน้าว่าผมจะเอาเรื่องไหนมาเล่ามาเล่าแล้วก็มา สปอยให้ฟังเนาะสำหรับนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ